ครับอธิบายการเล่นเหรอไม่ต้องมาสอนหรอกผมเก่งอยู่แล้ว <laughs> แล้วทำไมตัวถึงกูถึงชื่อทิตาวเนี่ย <laughs> โอ้โหชื่อเป็นนางสาวทิตาไม่ได้ <laughs> แล้วยังไม่เคยเล่นเลยนะเล่นเป็นป่ะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแถหน้างานเอาแล้วกัน เอ้ยสมมติบาทว่ะ <laughs> อยากเป็นทหารแล้วขึ้นเป็นนายกอ่ะมีปะ <laughs> เฮ้ยได้เป็นตัวแฝงว่ะ ตัวแฝงนี่คืออะไรเนี่ย โจมตีลูกเรือแล้วทำลายยานอวกาศฆาตกรนี่ว่ะ <laughs> เปิดตอนแรกก็สวยดิ ฆาตกรมีสองคนด้วยนะ <laughs> เฮ้ยเราตามนี่แบบเราตามนายยศ <laughs> ชื่ออะไรยศชนา <laughs> โอ้โหชื่อมึงอ่านยากกันจัด เฮ้ยสีน้ำเงินยืนอยู่คนเดียว เจ๊เอ๋ <laughs> ไปละไปละเจอกันเฮ้ย <laughs> เฮ้ยแล้วมันเล่นยังไงอันนี้คืออะไรทำลายแล้ววะ <laughs> ช่างแม่งกดไปก่อนแล้วกัน
Nope.
เฮ้ยสีแดงมันเดินไปหาศพแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันยืนมอง กูตายไปแล้วไหมเนี่ย
Yeah, boy.
มันเดินย้อนมาหากูด้วย เฮ้ยเฮ้ยชื่อสีแดงโอ้เพื่อนกันนี่ว่ะ เกือบแล้วเกือบแล้ว
หาทางรบกวนการตัดสินใจของลูก
กูเสียงบอทนี่แม่งโคตรปั่นเลย ว่าอะไรคือการเอาบอทมาสอนแนะนำการเล่นวะอะไรอ่ะฉันพบศพที่ห้องอาวุธ ฉันเห็นศพฉันเลยรายงานว่าฉันจะโหวตให้ใคร อะไรวะเนี่ยเล่นกับบอทป่ะเนี่ย โอ้โหพิมพ์กันแปลกๆว่ะ ไอ้บอทมันโหวตกูสองคน โอ้โหบอทยังรู้ว่าเป็นกูอ่ะจะรอดไปเนี่ย เดี๋ยวรอบนี้เราเล่นแบบคนธรรมดาเล่นแบบเนียนๆรอบนี้เราจะเดินตามใครเดียนอ่ะ เฮ้ย รอบนี้จะเดินตามใครดีกันน่ะ เฮ้ยดูกับเสื้อส้มดีกว่า แล้วกูติดอะไรวะเนี่ย กูติดอะไร เอา หยอกได้แล้ว โอ้โหเดินซีวอล์กเฉย แล้วนี่คืออะไรวะทำลายอ่ะ ยังไม่ได้กดใช้เลยนะ เฮ้ยเพื่อนว่าไง เฮ้ยเจ้าอยู่คนเดียวบอ อยู่คนเดียวบอ ไปแล้วเจอกัน มันเคลื่อนท่อไงวะอ๋อเฮ้ยกูเรามุดท่ออยู่เลย โอ้ใครโดนโหวตอะเนี่ย เฮ้ยสีส้มมันคนโหวตว่ะ แล้วอะไรคือการที่โหวตเป็นโหวต โอ้โหจะมานั่งฟังบอทพูดวะเนี่ย เฮ้ยถึงตาคุณส่งเสียงเหรอได้ดิ เฮ้ยนายส้มรอที่ตาเลยดิ <laughs> เฮ้ยอ้าวอยู่นิ่งเหรอ จ๊ะเอ๋ เฮ้ยผ่านไปแล้ว เอ้าเกิดอะไรขึ้นนะ ชนะเฉย โอ้โหเล่นกับบอท <laughs> บอทได้ปั่นจริงๆ
A few moments later.
ได้เป็นตัวแฝงอีกแล้ว <laughs> ตอนนี้เล่นกับบอทอีกมั้ยเนี่ย
Nope.
เฮ้ยเฮ้ยมีโจ๊กเกอร์มีหมอมีอะไรผู้อย่างรู้อ่ะ <laughs> เฮ้ยตานี้เรียกคนมันเนี่ย ถ้าเรียกคนจริงนี่เราให้เพื่อนแบกเลยนะ <laughs> นี่พอมันแหลกเดินช้าก่อน <laughs> เฮ้ยดิเราค้างอยู่นายโอ้โหนายไม่สนใจเราเลยเหรอ เฮ้ยไปไหนแล้ว เฮ้ยนาย <laughs> ปฏิพล <laughs> เยี่ยชื่อเหมือนบอทเลย เฮ้ยเราค้างอยู่นายเห็นแล้วเปล่า
Nope.
<laughs> เรียกร้องความสนใจอยู่นะ <laughs> โอ้โหเมื่อเราหมดเลย โอ้โหไปดีกว่า คนแถวนี้เมื่อแล้วหมดเลย เฮ้ยทำลายอะไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึง นายขาวนายจะไปไหน รอเราด้วย เฮ้ยเขาอยู่กับเพื่อนปะ อันนี้คืออะไรอันนี้คือที่ quest เหรอ เราจะดูเขาแบบห่างๆแบบห่วงๆไป อยู่ห้องนี้หรือเปล่า เฮ้ยไม่อยู่เหรอ อะไรอะแสงสว่างถูกทำลายในช่วงนี้ <laughs> อันนี้กูเล่นกับบอทเดี๋ยวคนนะมั้งเนี่ย <laughs> ทำไมมันมีแนะนำสอนเล่นด้วย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยมีคนตาย
เจอศพสีชมพูที่ห้องไฟครับ
ห้องไฟมันอยู่ตรงไหนวะ ตาคุณส่งเสียงเอ้ยยังก่อนยังก่อนเงียบไปก่อน
Wow.
<laughs> ดูยอดนักสืบวัสืบเหมือนกัน <laughs> เขาเห็นใครฆ่าเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อสีตรงนี้เลย
เขาทำอะไรวะเขาละเมอพูดออกมา
ถ้าเจอกันนานอีกแล้วนะ เมื่อกี้
<laughs> ไปเปลี่ยนเสียงมาป่ะเนี่ย
ตอนเห็นศพ
ตาฝาดหรือเปล่า
ใคร น่าจะเป็นสีไหน หรือว่า
<laughs> ตอนเนี้ยเสียงโคตรแบบน่ารักอะ
ชื่อ
เอ่ม ทุกคนอย่าสงสัยผมนะ ห้ามโหวตผมด้วยไม่งั้นทุกคนจะแพ้เพราะว่าผมเป็น
เราพิมพ์อะไรปั่นๆกันดีกว่า
มือนะ อันนี้คือพูดจริงนะ ผมก็
นี่
เคยทำเพราะว่าผมไม่เคยทำไม่เนียนครับ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ นี่ไงกอไก่เรียบร้อย
ถ้า ฆาตกรจะฆ่าผมก็ฆ่าเลยเพราะว่าผม
<laughs> เสร็จสิ้น ไปกดไป
สีแดงจำเราได้ไหมเมื่อกี้ก็เล่นด้วยกัน
เฮ้ยเอาว่ะลึกความหลังแล้ว
แต่คือเราอะกำลังจะเข้าไปห้องไฟ แล้วสีม่วงเดินนำไปก่อนนะ
เฮ้ยเพื่อนกันตั้งแต่อดีตชาติปะเนี่ย <laughs> แล้วมาคุยอะไรกันตรงนี้วะเนี่ย
ผมกำลังจะทำเฟ ห้องไฟอะครับ
คุย
แล้วก็ สีม่วงก็เดินก่อน
โอ้โหเป็นจริงเป็นจังเลยเนี่ยเราไม่ได้เราต้องจริงจังตาม
ยังก็ไม่รู้เหมือน
ผม
เขาหน่อย
กัน
รับประกันให้สีขาวได้ว่าสีขาวเป็นคนดี
ผมไม่รู้ เพื่อน
แล้วเอาแล้วต่อยกันแล้วเนี่ย
ผมไปเจอศพ
จะเป็นใครดีอ่ะเรียกใคร
เฮ้ยตีกันแล้ว
วิ่งไป
ดี
เจอกล่อง
ฉันก็เรียก
จะข้าม จะข้ามก่อนไหมหรือว่าบวกใครเลย
ข้ามก่อนข้ามก่อนจังหวะนี้เองจะโหวตใคร
ผมข้ามครับผม
โอเคงั้นข้ามไปกันเนาะ
เธอเป็นคนฆ่า
ตอนนี้ผมไม่ได้เปิดไมค์นะคุณอะไรสงสัยนะเดี๋ยวรอน้องคุยกันให้จบก่อน
สีอะไรสีเหลือง
เฮ้ยเอาวะโหวตข้าม <laughs> นับสีม่วงมาโดนใครโหวตด้วยนะสีแดงด้วย เราหาคนเดินตามไปดีกว่า <laughs> เราทำให้เด็กไว้ใจเรา <laughs> ไป เราต้องเริ่มปฏิบัติการความเชื่อใจแล้ว เอ้ยเดี๋ยวเราหาสักคนหนึ่ง ใครจะไปกับเรา
Nope.
เฮ้ยอย่าบอกว่าไม่มีมาเราเลย <laughs> โอ้โหโดดเดี่ยวตั้งแต่เด็กเลยเนี่ย
<laughs> Yeah, boy.
เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยๆเดินหาเขาด้วย ห้องนี้ ห้องอะไรวะเนี่ย มาดักรอห้องนี้ได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เขาอยู่ทางขวาเราหมดเลยปะเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยๆเดินลงไปหาเขาด้วย เฮ้ยจ๊ะเอ๋อยู่เปล่าห้องเนี้ย <laughs> ไม่มีนะ เอ้ยน้องชายน้องมาอยู่ไหนกันหมดเอ้ย <laughs> สิเอ้ยเมื่อกี้น่าจะปาดได้นะเขาอยู่คนเดียวด้วย <laughs> ทำไมกูไม่ปาดเลยวะ
วงจรคุณสามารถดูจาก
ไปที่นี่มีกล้องวงจรปิด
แต่ละห้องในปัจจุบันได้
เอ้ย อ๋อนี่คือบอกตำแหน่งคนเหรอ อ้าวทำระยะเดินเฉยเป็นอยู่ดีก็เป็นนักวิ่ง เอ้ยเอ้ยวิ่งตามไม่ทันแมวด้วยวะ เอ้ยจะเอสองตัว <laughs> เดินตามน้องม่วงไปด้วย <laughs> นี่น้องม่วงจะไปไหน พี่ชายมาแล้ว <laughs> กดปาดไม่ได้ <laughs> เฮ้ยไกลเกินโอ้โห ระยะปาดมันสั้นไปอ่ะ <laughs> นี่เดี๋ยวฟอร์มเข้ามาดูในห้องนี้ก่อน อยู่นู่นเลยอ้าวใครกดปุ่มมา
เมื่อกี้ เห็น มีใครฆ่า ไอ้เลยไปกบปุ่มแม่ง
ฮะ
ใครเป็นคนฆ่าไม่รู้
ใครตายวะ กูเอ๋ใครตายเพิ่มมันนะ
เอิ่ม
<laughs> ไอ้เหี้ยสีแดงถึงก็เอิ่มเลย
การฆ่าเป็นสีเหลือง ถ้าคุณจะสงสัยผมก็สงสัยไปเลยเพราะว่า ผมเป็นโจ๊กเกอร์ถ้าคุณโหวตผมออกคุณก็จะแพ้
เฮ้ยมีการเอาโจ๊กเกอร์มาขู่ด้วยวะ โจ๊กเกอร์มันคืออะไรวะปกเด้งเขาบอก
เราทำ quest เสร็จหมดแล้ว
จะพิมพ์ไปไปไปอ่ะซีวอล์กเขียนไงวะ WLK ไป กด
ผมไม่อยากบอกว่าอาชีพที่ผมเป็นคืออะไรอะ เพราะถ้าผมบอก impostor จะฆ่าผมแน่
ดึงรับว่ะ ไม่อยากบอกอาชีพด้วยโอ้โห ขายยาปะเนี่ย
หรือว่าจะให้ผมบอกดี
จ๊ะเอ๋ <laughs> ปิดไป เอารอบนี้ก็รอดเลยดิ อยู่สาวบทสีม่วงไป <laughs> โถทำไมไม่มีคนโหวตออกเลยวะ ตอนนี้เพื่อนเราเดินงานเดียวนะเรายังไม่ได้ฆ่าใครเลยเนี่ย
You suck!
เฮ้ยเราทำประโยชน์ไหนแล้ว <laughs> เราจะให้น้องเดินงานคนเดียวไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเราเดินตามน้องไปดีกว่า มาดูการเป็นมืออาชีพของน้อง <laughs> นี่มาศึกษางานก่อน เอ้ยน้องทำไร เอ้ย เข้าไปเนียน เข้าไปเนียนนะ <laughs> ทำเป็นซ่อมฟงซ่อมไฟ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสีขาวมาแล้ว เฮ้ยนี่เฮ้ยมันไม่สนใจเราเลย โอ้สาดเดินช้านะ เอ้า <laughs> สีจะบอกสีขาวลงไปนอนแล้ว
สีขาวโหวตสีเขียวเข้มเลยต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้
ไอ้น้องเลือดเองมันร้อนขนาดนั้นเลยอ่ะ
เชื่อผม ไม่ใช่โหวตผมออกไปเลย
<laughs> ไอ้เก็บอาการมันไม่อยู่ใช่ไหมไอ้น้องเองถึงทำอย่างนี้เนี่ย
สีเขียวเข้ม
ผมพยายามจะเป็นฆาตกรที่จะฆ่าทุกคนได้พยายามที่สุดแล้ว ผมฝึกเล่นฆาตกรอยู่แต่ไม่เคยทำสำเร็จสักทีหนึ่งบอกเลย
ไอ้น้อง เฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้
ผมอยู่กับสีแดงปลอดภัยได้
เฮ้ยเองพูดแบบพี่ไร้ประโยชน์เลยนะ เฮ้ยน้องชาย เฮ้ยน้องชายเองสนใจไปเดินซีวอล์กกับพี่หรือเปล่า
พยายามจะเป็นฆาตกรที่จะฆ่าทุกคนได้พยายามที่สุดแล้ว
เฮ้ยโดนโหวตแล้วน้องชาย
Bye, have a great time.
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่จะสานฝันเองต่อให้ โอ้โหพูดพี่น้ำตาไหลเลย พูดเหมือนพี่ไร้ประโยชน์นั่นน่ะไม่ได้ไม่ได้เองจะพูดอย่างเงี้ยพี่ไม่ได้เดี๋ยวพี่จะสานฝันเองการเป็นฆาตกรอ่ะ นี่ไม่ต้องห่วงน้องชาย เหลือ4 คนเดี๋ยวพี่เก็บให้หมดเลย <laughs> นี่ไอ้เหี้ยเอ้ยพูดเก่งจริงอย่าฆ่าไปสักคน <laughs> เนี่ยเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแล้วเราจะปาดยังไงวะ
Wow.
เนี่ยดูสิไปไหนก็ไปด้วยกันน่ะ น้องไม่เดินด้วยกันหมดเลยแบบสามสามอย่างเงี้ย โอ้โหปาดทีนี่รู้เรื่องเลย <laughs> ต้องรอน้องเขาแยกมาออกมาก่อนนะ ทำร้ายนี่คืออะไรวะว่าถ้ากดใช้หลายรอบไม่ได้ใช้ทีนะกดไปดิ อ๋อคือทำร้ายคือปิดประตูแค่นี้ โอ้ my god มีประโยชน์สุดๆ <laughs> แล้วปิดแป๊บเดียวด้วยนะ เอ้ยถ้าเราแยกออกมาอย่างนี้น้องเขาจะสงสัยป่ะนะ <laughs> แยกออกมาปาดอีกคนนึงที่มันแยกไปตอนแรกอะ มันแยกไปอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้ยถ้าเราแยกออกมาปาดน้องมันอยู่3 คนน้องมันก็วนปะวะนะ ใช้สมองเล่นแล้วโอ้โห หวาดระแวงไปหมดแล้ว <laughs> เฮ้ยเราก็อาจไม่คิดมากก็ได้แล้วเราหาสักคนที่มันอยู่คนเดียว
กล้องวงจรปิด
ห้องนี้
วงจรปิด
สักคนที่อยู่คนเดียว
สามารถดูวงจรปิดเรียลไทม์ที่ทางเข้าบางส่วนดูร่องรอยของลูก
ไปละ กูไปละ เดี๋ยวโดดเอ้ยน้องอยู่แถวนี้วะ เอาไปเอาไปเอาไป เราจะรู้ได้ไงว่าน้องมันอยู่ไหนวะ โหกูดาวนานจัด10 กว่าวิ เอ้ยตอนนั้นเอ้ยน้องแดงน้องอยู่นี่เหรออยู่อีกคนน่ะ อยู่คนเดียวไปด้วยน้องชายรอพี่ก่อน พี่กำลังไปหา อันแน่ไปไหน เอ้ย อยู่บานเบิกเลย โอ้ย ไอ้เหี้ยกดผิด มือมันลั่นไปเองโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ผมเมื่อกี้ เห็นเลยอ่ะ
กูไม่รอดแน่
เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเอ้ยรถสีแดงมันสแปมข้อความมันสีฟ้าสีฟ้าเนี่ย
เรา เมื่อกี้ เห็นสีม่วงอ่ะ
ฮะ สีม่วง
มาตามมาหาเราอ่ะ
ม่วงไหนวะ
แล้วจู่ๆไม่เห็นจะฆ่าเรา
ไอ้น้องชายใจเย็นเกมนี้สีม่วงมันไม่มีนะน้อง
แล้วใครเป็นคนฆ่าไม่รู้
พี่ว่าน้องฆ่าตัวน้องเองอะสีม่วง
เฮ้ย งั้นใครจะจบอีกแล้วอ่ะ
<laughs> มันไม่มีนะน้องชายสีม่วงที่ไหนวะ แต่พี่ป้อมันอะน้องโหวตพี่เถอะพี่เอือมละอาชีวิตตัวเองอะ แต่ก่อนพี่จะไปเดี๋ยวพี่จะโหวตสีแดงก่อน
ฉันไปก่อนนะ
<laughs> มันไส้แม่งอะ เป็นไงน้องชาย <laughs> แล้วน้องโหวตสีแดง
ชนะแล้ว
ก็ชนะไปเลยสิคะ โอ้ยสิมาหมดอีหยัง
ใช่เป็นโจ๊กเกอร์ชนะ